เขาไม่เคยลืมเรื่องที่เคยรับปากฉันในตอนนั้น เขาไม่ได้โกหกฉัน เมื่อก่อนฉันเข้าใจเขาผิดเอง แบงค์ให้
ขอบใจนะ อีกสักพักถึงจะเช็คอิน พวกเรานั่งพักตรงนี้ก่อน มา อ่ะ มา
ต้วนเจียซุย หยวนหลางเพื่อนม.ปลายไง
ฮะ หยวนหลาง
เออใช่ใช่
ไม่เจอกันนานเลย
ไม่เจอกันนาน
มา นั่ง
<laughs> หลายปีแล้วเนอะ
อ๋อ
นี่ก่อนหน้านี้จัดงาน reunion ทำไมนายไม่มา
อ๋อ ครั้งนั้นฉันยุ่งมากก็เลยไม่ได้ไป
อ๋อฉันได้ยินเจียงอิงบอกแล้วตอนนี้นายหน้าที่การงานดียุ่งมาก หาเงินได้ไม่น้อยเลยเนอะ
ก็พอไหว
<laughs> แต่นี่แฟนนายเหรอ ใช่หรือเปล่า
ฮะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออทำไมฉันได้ยินว่านายคบอยู่กับเจียงอิงล่ะ
ฉันคบกับเจียงอิงเหรอ
<laughs> ฮะ
นายไปฟังใครมา
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อฉันก็ลืมไปแล้วว่าไปฟังใครมาเออสงสัยจะฟังผิดไป <laughs> เออขอโทษทีนะฉันเป็นพวกปากไม่มีหูรูด พูดไปเรื่อยเปื่อย เออเครื่องฉันใกล้ออกแล้วอะฉันไปก่อนนะไว้เจอกัน reunion ครั้งหน้าอย่าลืมมานะ
ไว้เจอกัน
ถ้างั้น เจียงอิงเป็นใครคะ
อ๋อ ก็คือผู้หญิงคนที่เราเจอคืนวันเขาดาวน์ตอนที่พวกเรากินข้าวกัน
ฮะ เหรอ
ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบนั้น เธอก็เห็นแล้วว่าเขาปฏิบัติต่อพี่ยังไง พี่จะไปคบกับเขาได้ยังไง แล้วก็อีกอย่าง ก่อนหน้านี้พี่รับปากเธอไปแล้วไง ถ้าพี่มีแฟน จะต้องพามาให้เธอดูก่อน
When I pass by moonlight stars in your eyes,
แต่ฉันจำได้ว่าก่อนหน้านี้เหมือนจะยังมีอีกคนนึง
they were shining like none of
ฮะ
ก็ คือ
them could be mine.
ตอนม.ปลายที่ฉันมาอีเหอ ที่มาสนามบินกับ
抹去尘埃，指引你还会在。
พี่สาวคนนั้น
เธอคิดว่าพี่คนนั้นเป็นแฟนพี่งั้นเหรอ
愿望藏进心来笨拙的小孩。当你
เปล่า
化
ฉันก็แค่
差
ถามไปอย่างนั้นนะ
一场银河坠落的童话。
อืม
Wherever you go，流淌的宇宙，我们相遇，偷偷填满银河的缺口。
ดังนั้น เขาไม่เคยลืมเรื่องที่เคยรับปากฉันในตอนนั้น
Wherever you go，
เขาไม่ได้โกหกฉัน
在这颗星球，
เมื่อก่อนฉันเข้าใจเขาผิดเอง
我的心跳因你炙热，更因你永久。